ช้างศึก ซบ หนองบัว ก็เป็นข่าวคราวของวงการฟุตบอลระดับไทยลีกอีกหนึ่งทีมนะครับ ซึ่งเป็นน้องใหม่ป้ายแดง ซึ่งทีมที่พูดถึงนี่ก็คือเป็นทีมหนองบัวพิชยะนะครับ หนองบัวพิชยะนะครับเป็นทีมในศึกไทยลีก 2 ของฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทีมหนองบัวเนี่ยสามารถสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดจริงๆครับฤดูกาลที่แล้วนี้พวกเขาคว้าแชมป์ในศึกไทยลีก 2 แน่นอนว่าเส้นทางต่อไปของหนองบัวพิชยะคือการต่อสู้ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกหรือไทยลีก 1 ซึ่งคู่ต่อสู้ของพวกเขาก็คงจะไม่เหมือนคู่ต่อสู้ในฤดูกาลที่แล้วอย่างแน่นอน ในศึกโตโยต้าไทยลีกเต็มไปด้วยทีมที่มีคุณภาพของผู้เล่นคุณภาพของโค้ชและคุณภาพของทีม ที่พวกเขาจะต้องฝ่าฟันและหาหนทางสู่ความสำเร็จ องค์ประกอบที่จะทำให้พวกเขาสามารถอยู่รอดในศึกไทยพรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลหน้าคือเรื่องของผลงาน และเรื่องของผลงานนั้นก็คงต้องมีเรื่องของตัวผู้เล่นมาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ล่าสุดทีมหนองบัวพิชยะนะครับก็มีข่าวการคว้าตัวนักเตะรายหนึ่งเข้าสู่ทีมนะครับนักเตะรายนี้มีดีกรี ติด 47 ขุนพล ร่วมสู้ศึกฟุตบอลโลกกับอากิระนิชิโนะด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งของสถาพรแดงสีนะครับเจ้าตัวเล่นได้หลายตำแหน่งมากครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ แบ็กซ้าย หรือแม้กระทั่งขึ้นไปเล่นทางปีกซ้าย ส่วนประสบการณ์การเล่นของเจ้าตัวนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับประสบการณ์การเล่นของเจ้าตัวนั้นมากมายจริงๆนะครับไม่ว่าการเล่นให้ตราด FC นครราชสีมามาสด้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด การท่าเรือนะครับ และแบงคอกยูไนเต็ด นี่ก็เป็นประสบการณ์การเล่นที่มากมายนะครับปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 32 ปีนะครับ และล่าสุดนะครับเป็นกุนซือทีมชาติไทยอย่างอากิระนิชิโนะนะครับก็ได้บรรจุชื่อของเขาไว้ใน 47 ขุนพล ที่จะไปสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกใน UAE นะครับ ถ้าทางหนองบัวพิชยะนะครับบรรลุข้อตกลงกับสถาพรแดงสีได้จริงๆแน่นอนว่าตัวเขาจะสามารถมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้แนวรับของหนองบัวพิชยะและยกระดับแผงแนวรับของทีมได้อย่างแน่นอน และนี่คือข่าวคราวของน้องใหม่ไทยลีกอย่างหนองบัวพิชยะนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมหนองบัวพิชยะด้วยนะครับขอให้พวกเขาสามารถสร้างทีมแล้วก็สามารถบรรจุผู้เล่นดีๆนะครับเพื่อจะได้ดูฟุตบอลมันๆในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลต่อไปนะครับและก็ที่สำคัญนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าสถาพรแดงสีด้วยนะครับ ในการสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครั้งนี้ ก็หวังว่าเจ้าตัวจะสามารถสร้างผลงานและสามารถเบียดไปเป็นตัวจริงได้ในอนาคต และนี่ก็คือข่าวที่เกี่ยวข้องกับหนองบัวพิชยะนะครับน้องใหม่ศึกไทยลีก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ